ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับค่ำคืนแห่งความประทับใจกับคอนเสิร์ตการกุศล Solidarity Concert ณ โรงละครกาดเธียเตอร์ชั้น ห้า อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว โดยคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อระดมทุนสร้างอาคารเรียนและอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งก็ได้วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย Thailand Philharmonic Orchestra หรือ ที พี โอ ที่ได้รับการยอมรับถึงฝีไม้ลายมือในระดับชาติและระดับนานาชาติมาบรรเลงในครั้งนี้ โดยมีพันตรีประทีปสุพรรณโรจน์เป็นผู้ควบคุมวง นอกจากนี้ยังมีการโชว์เดี่ยวไวโอลินและแซกโซโฟนจากสองหนุ่มสาวมากความสามารถ คุณพิชยาภาเหลืองทวีกิจ และคุณวิสุวัฒน์พฤกษวานิช งานนี้คนทั้งเพลงคลาสสิกและเพลงพื้นบ้านไทยๆมาเรียบเรียงใหม่ให้ได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่มตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็ม คอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ บริษัทกาดสวนแก้ว สองห้าสี่ห้า จำกัด โดยคุณวีรสิทธิ์พันธุราช ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ก็ไม่พลาดที่จะร่วมสมทบทุนด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นค่ำคืนที่อิ่มเอมไปด้วยเสียงเพลงเพราะๆและอิ่มใจที่ทุกคนมาช่วยกันบริจาคเงินสมทบทุนกันเป็นจำนวนมาก